ชาวบ้านนั่งตกปลาริมทะเลได้ยินเสียงรถเสียหลักพุ่งชนรั้วตกลงไปในทะเลไม่ถึงห้านาทีจมหายทั้งคันกู้ภัยวางแผนเร่งค้นหาพบอุปสรรคน้ำลึกไหลเชี่ยว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.มาบตาพุดอำเภอเมืองระยองรับแจ้งมีรถกระบะตกลงไปในทะเลมีคนติดอยู่ภายในรถหลังรับแจ้งจึงประสานนักประดาน้ำหน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศลจังหวัดระยองไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุริมถนนไอ หนึ่งนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดพบชิ้นส่วนอะไหล่รถตกอยู่รั้วเหล็กถูกชนพังเสียหายที่ขอบปูนมีรอยรถกระแทกจนปูนเป็นรอย และยังพบแผ่นป้ายทะเบียนทสสามสี่ห้ากรุงเทพมหานคร ตกอยู่เมื่อมองไปในทะเลไม่เห็นตัวรถแล้ว นายวุฒิอายุ สี่สิบสาม ปีและนายสงกรานต์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีคนตกปลาเล่าว่าขณะตกปลาได้ยินเสียงรถชนหลังจากหันไปดูเห็นรถตกลงไปในคลองระบายน้ำแล้วตนเองพยายามช่วยแต่ช่วยไม่ได้เพราะน้ำไหลเชี่ยว และลึกหลังจากรถตกลงไปห้านาทีรถได้ไหลผ่านประตูระบายน้ำออกสู่ทะเลจมหายไปทั้งคันนอกจากนี้ยังบอกด้วยว่ามีคนอยู่ในรถแน่ๆหนึ่งคนเป็นผู้ชาย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องวางแผนอย่างรัดกุม เพราะจุดที่รถตกลงไปน้ำลึกและไหลเชี่ยวมากต่อมาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังนำเรือ และเจ็ตสกีลงปักหลักในทะเลพร้อมทั้งส่งนักประดาน้ำลงค้นหาในจุดที่รถจมน้ำแต่ยังไม่พบรถคันดังกล่าวท่ามกลางอุปสรรคทั้งกระแสน้ำไหลเชี่ยวคลื่นลมแรง ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงในการทำงาน จากนั้นเวลา สองนาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนของรถ ซึ่งคาดว่าจะเป็นฝากระโปรงหนึ่งชิ้นแต่ยังไม่พบตัวรถต่อมามีคนที่อ้างว่ารู้จักกับเจ้าของรถคันนี้ ระบุว่าก่อนเกิดเหตุคาดว่า เขาขับรถมาส่งเพื่อนขณะขับรถกลับที่พักจึงชนรั้วกันตกลงไปในทะเลซึ่งถนนเส้นดังกล่าวเขาขับอยู่ทุกวัน เวลา หกนาฬิกาผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากกู้ภัยว่าหลังใช้เครื่องมือสำหรับตรวจหาวัตถุใต้น้ำตรวจพบวัตถุลักษณะคล้ายรถใต้ผิวน้ำเตรียมพร้อมจัดกำลังวางแผนทีมเร่งค้นหา และกู้รถขึ้นมาต่อไป เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยพบรถที่ตกทะเลแล้วห่างจากจุดที่ตกประมาณสามร้อยเมตรกำลังดำเนินการวางแผนเพื่อกู้ซากรถขึ้นมา โดยให้นักประดาน้ำเอาเชือกไปผูกไว้กับรถ เพื่อไม่ให้รถลอยไปที่อื่น โดยทราบชื่อบุคคลสูญหายแล้วคือนายพิชัยสุพรรณโมกอายุ ห้าสิบสอง ปีคนขับรถแบ็คโฮของบริษัทแห่งหนึ่ง ด้านนายอนันต์อรุณสวัสดิ์หัวหน้าทีมบรรเทาสาธารณภัยสว่างพรกุศลระยองกล่าวว่าตอนนี้ เตรียมการวางแผนเพื่อกู้รถขึ้นมาอุปสรรคคือกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวพร้อมทั้งใต้น้ำยังมีหอยเม่นและตอม่อทำให้เป็นอุปสรรคในการทำงาน